Imorgon, fredag. Eller onsdag. Ska du komma hit? Ska du komma imorgon eller på fredag?
Imorgon.
Kan du sätta eh, ginger?
อ๋ออ๋อ
Little bit. Maybe we go handla.
อะไรเนาะโอเค
Frö. Eller gurka, böna.
หนาวไปเลย
Oh, I don't know.
Vi har is uh, skåpet. Okay, tomorrow. Tomorrow. มื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งออกกำลังกายเฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆนะคะวันหนึ่งหันแล้วอ่า พาฟื้นไหมคะทุกคนแต่ว่าพาได้สองสามโดนแล้วก็เมื่อยแล้วก็ปวดหลังแล้วเลยเซา มื้อนี้ข่อยจะหว่านดอกไม้นะคะทุกคน อันนี้นะข่อยซื้อตะปีกายนี่นะคะข่อยว่าจะซื้อไปฝาก เอฟ ซี ที่เมืองไทยนะคะวันนี้บ่ได้ไปข่อยก็เลยจะปลูกนะคะ หลายนะคะทุกคน เยอะแยะเลยค่ะ ปะค่ะเราไปปลูกถ้ามันน่ะเป็นเมล็ดข่อยก็จะเก็บเมล็ดอ่ะไปเมือง ไทยนะคะ
See, honey, they go there now.
โอ้ย <laughs> เราบอกว่าไก่น่ะไปเคลียร์อ่าต้นดอกพริกข่อยว่าซั่นค่ะทุกคน ไปค่ะเราไปหว่านต้นดอกไม้กันนะคะตรงนี้ล่ะค่ะที่ข่อยจะหว่านดอกไม้นะคะข่อยก็จะเอาปุ๋ยหมักที่ข่อยหมักไว้น่ะมาโรยซะก่อน แล้วก็สิหว่านหว่านแล้วก็สิเอาน้ำมาหด เอาน้ำหดแล้วก็จะเอาตะแกรงเอามาโปกไว้บ่ให้ไก่มาเขี่ยนะคะทุกคน
I think I take this and put around the.
Ja, bättre honey.
I see Shaggy.
Oj, kan inte göra så. Titta. Nej, kan inte.
Who can put here now?
No,
No.
Nej, nej, it's spännande.
See, very good.
อ๋อ โอเค Enough.
Enough.
อ๋อ I think so.
Hey, too much.
Maybe I can take it.
Oh, it's dangerous. Yeah, you take your.
I just take now. Okay, you can uh, lämna här.
Bra nu.
Ja, jag kan göra.
Ja, okej. Maybe här. Här. Fortsätt. Och så tydligen.
เสร็จแล้วค่ะทุกคนบัดนี้ก็ รอตั้งแต่ ให้ เม็ดอะ <laughs> เม็ดดอกไม้เกิดแล้วค่ะ บ่รู้ว่ามันจะเกิดให้ข้อยบ่
Oj.
พ่อใหญ่เลาสิ อั่น ต่อน้ำ ต่อน้ำ อ่า หดผักให้ข้อยค่ะทุกคน <laughs> เบิ่งเลาย่าง
Okej. Så.
แสลง
Jag måste göra en ny.
เลาตัดท่อเก่าออกค่ะทุกคน แล้วเลาสิเอาท่อใหม่มาใส่
Ja, det är det bra.
ข้อยพาทุกคนลงเขาลงมาเบิ่งห้องใต้ดินนะคะทุกคน ห้องใต้ดินก็จะเป็นหม้องเก็บขยะค่ะทุกคน
Jag ser vad är det man ser.
Ja, den måste ta bort. Och den.
อ๋อ
This one maybe I can sell.
Tänker du då?
It's very expensive.
โอเค
It's heater.
อือฮึ
Nej, I'm gonna do like this. I'm gonna take this one and move to there,
โอ้
to this one.
โอเค
And then this water go till toalett.
อืม
Usch. Den går till dricka.
โอ้ย
Bara, ja, den går till dricksvatten här.
ค่ะนี่นี่คือหม้อต้มน้ำนะคะทุกคนหม้อน้อยๆนึงนะคะ
Before we have.
อืมอ๋อ
This pump up water there.
นี่แหละค่ะแล้วก็จะมาอ่า
Now is this one.
เฮ็ด ต่อ น้ำให้ข่อย
Här för värme.
อันนี้สำหรับน้ำ ร้อนนะคะ
This is vår house.
โอเค
This is the pump.
อืม Jättebra.
Okej, okay,
<laughs>
Den är till spisen. Nej.
อืม
Okej,
Nej, inte slut.
Jo, shit. Jo, är slut.
โอ้ย
Nej.
Smoke mycket smoke.
Är slut.
โอ้ย อย่าขี่ใส่บันไดเด้อลงไปลงไป ลงไป คือกินอาหารแล้ว ค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อสบายสบายนะคะข่อยเลิกงานมาข่อยก็ตรงดิ่งมาพี้เลยนะคะทุกคนเพราะว่าข่อยน่ะอยากที่จะมาอ่าปลูกดอกไม้มาหว่านดอกไม้นะคะแล้วมื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็อาการดีขึ้นนะคะเลาก็เลยอ่าขนฟืนแล้วก็ตัดไม้เล็กๆน้อยๆนะคะอ่าเลาว่าจะซ่อมอ่าปั๊มน้ำให้ข่อยนะคะก็เลยอ่าตัดเหล็กตัดเหล็กบ่ได้เพราะว่าอ่าเครื่องอันนั้นน่ะแก๊สนะคะอ่ามันเบิด <laughs> แล้วลืมปิดนะคะทุกคนแล้วก็จะหาวิธีอื่นเฮ็ดนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็ทุ่มกว่าแล้วนะคะแดดก็ยังแจ่มเลยค่ะ <laughs> ค่ะมื้อนี้ข่อยยังบ่ทันได้สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะทุกคนค่ะพ้อกันอีกแล้วนะคะกับข่อยมาดามบ้านนอก Life in Sweden ค่ะค่ะก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะคะที่เขามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอกนะคะแล้วก็เขียนคอมเมนต์ส่งกำลังใจส่งพลังบวกมาให้มาดามบ้านนอกสู้ชีวิตในต่างแดนนะคะค่ะเมื่อวานนี้ข่อยก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับการเฮ็ดร้านค้าอยู่ที่เมืองไทยแล้วก็เว้าเรื่องที่พ่อใหญ่ฝรั่งคุยกับข่อยเรื่องจดทะเบียนสมรสแล้วก็เรื่องอ่า อ่า พินัยกรรมให้ทุกคนฟังนะคะ อ่า แล้วก็มี เอฟ ซี หลายคนนะคะที่ อ่า ให้ความสนใจแล้วก็เป็นห่วงเป็นใยข้อยนะคะ อ่า มีคนพี่ท่านหนึ่งนะคะที่ อ่า ให้ข้อคิดข้อยเว้า เว้าให้ข้อยน่ะคิดนะคะว่า อ่า บ่ให้ข้อยน่ะคิดเรื่องทรัพย์สมบัติอิหยังซี้น่ะค่ะ ให้ข้อยคิดว่า อ่า มาอยู่ เอ่อ นำพ่อใหญ่อาศัยซึ่งกันและกัน แล้วก็มีที่อยู่ปลอดภัย แล้วก็อยู่แบบสงบสุขจั่งซี้น่ะค่ะทุกคน อ่า ในเบื้องต้นในตอนแรกข้อยก็คิดแบบนี้ล่ะค่ะ แต่ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านน่ะก็เป็นห่วงข้อยนะคะ เพราะว่าการใช้ชีวิตด้วยกันสองคนนี่ ถ้าตัดสินใจมาอยู่นำแล้ว เพราะข้อยน่ะก็จะเป็นคนดูแลพ่อใหญ่ เพราะว่าพ่อใหญ่เลาน่ะก็เป็นคนป่วยนะคะ อ่า เอฟ ซี หลายท่านก็เลยอยากให้ข้อยน่ะ อ่า อ่า มีหยังติดไม้ติดมือถ้าหากวันข้างหน้าบ่มีพ่อใหญ่แล้วจั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยก็ต้องขอกราบขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้ความรักและความปรารถนาดีต่อข้อยนะคะ ให้ข้อคิดข้อยหลายๆอย่างเลยนะคะทุกคน ข้อยรู้ดีนะคะว่า เอฟ ซี แต่ละคนน่ะ อ่า มีประสบการณ์แล้วก็มี อ่า ความคิดดีๆทั้งนั้นล่ะค่ะ ที่เขียนคอมเมนต์ให้ข้อย อ่า ได้ศึกษา อ่า รายละเอียดได้ศึกษาแนวทางของแต่ละคนนะคะ ข้อคิดของ อ่า คุณพี่หลายๆท่านน่ะ ก็เฮ็ดให้ข้อยน่ะได้ อ่า เรียนรู้ได้ศึกษานะคะ จากประสบการณ์ของคุณพี่ทุกคนนะคะ ที่เขียนคอมเมนต์ให้ข้อย อ่า ได้อ่านนะคะ ข้อยต้องขอกราบขอบคุณมากๆนะคะ ที่แชร์ประสบการณ์ชีวิตให้ข้อยได้ ได้รู้จักนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามารับชมคลิป อ่า ในช่องของข้อยก็พลอยได้ความรู้ตรงนี้ไป ไปนำนะคะ ชีวิตของคนนี่บ่มีอิหยังแน่นอนดอกค่ะทุกคน ที่ข้อยเว้าเรื่อง อ่า ทรัพย์สมบัติเรื่องมรดกพ่อใหญ่ฝรั่ง จริงๆแล้วน่ะ ข้อยก็บ่ได้คิดที่จะอยากได้อิหยังของเลามากมายดอกค่ะทุกคน แค่ข้อยน่ะมีที่อาศัยอยู่ อ่า รอดปลอดภัย มีงานมีการทำ แล้วก็ อ่า มีเงินส่งทางบ้านให้ครอบครัวได้อยู่ได้กิน อันนี้ข้อยก็มีความสุขแล้วล่ะค่ะ แต่ในอนาคตน่ะ ถ้าได้ก็จะ ก็ดีนะคะทุกคน <laughs> เว้าหยอกนะคะทุกคน อืม อากาศยามแลงดีอีหลีค่ะ อยู่บ้านป่า เพราะว่าต้นไม้น่ะเต็มเลยนะคะ ตอนนี้นะ อ่า เป็นช่วงซัมเมอร์ ยามเว็นจะอากาศร้อนแหน่จักหน่อยนะคะ แต่ว่ายามแลงกับยามมื้อเช้าก็ยังหนาวเย็นคือเก่าล่ะค่ะ ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข่อยก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศบ้านป่าบ้านนอกของสวีเดนอ่าของหมู่บ้านที่มีแต่ความเงียบสงบนะคะอ่ามื้อนี้พ่อใหญ่ฝรั่งก็อาการดีขึ้นก็เฮ็ดเวียกเล็กๆน้อยๆได้บ้างนะคะทุกคนข่อยก็บอกให้เลาเฮ็ดแบบระมัดระวังนะคะบ่ให้เลาอ่า แบบว่าเฮ็ดหนักจนเกินไปนะคะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้มาดามบ้านนอกนะคะ ก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย